สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิค โอ้แจ๋วเลยตัวนี้ สายสายที่ผมขึ้นให้อ่ะเป็นสายแค่ชุดละหกสิบบาทเองนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราฟังเสียงก่อน <laughs> เสียงดีมากเลย โอ้แจ๋ว โอเคสวัสดีครับผมเอ่อตัวต่อไปกันเลยผมมี Morris นะครับผมรุ่นที่ผลิตส่งขายที่เยอรมันนะครับผมรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะเอ่อจะเป็นรุ่น MV เจ็ดศูนย์หนึ่ง Made in Japan นะครับผมผลิตที่ญี่ปุ่นผลิตส่งขายที่เยอรมันนะครับผมแถวบ้านเราก็ไม่ค่อยมีนะครับผมแถวแถวญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยจะมีขายเท่าไหร่โอเคตัวนี้จะเป็นมือสองนะครับสภาพสวยมากเดี๋ยวผมให้ดูเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงกันก่อนดีกว่าเพราะว่าผมเองก็ชอบเมื่อกี้ผมผมก็นั่งเล่นอยู่นานอยู่เหมือนกันตัวเนี้ย ตัวจริงอ่ะเสียงเสียงดีกว่าในคลิปอีกคือจริงๆอ่ะผมผมผมฟังเสียงจากต่อให้กีตาร์ตัวไหนก็ตามที่ลูกค้ารีวิวหรืออะไรผมฟังไม่ออกเลยนะว่าตัวไหนเสียงดีไม่ดีคืออันนี้ก็พยายามที่จะทำแบบไม่ได้อัดผ่านไมค์ผ่านอะไรนะให้ผมผมจะตั้งโทรศัพท์แล้วก็อัดอัดสดๆแบบนี้แหละคือคือผมคือผมเป็นคนที่ชัดเจนจะจะจะทำแบบนี้นะครับผมอันนี้คือผ่านมือถือโดยตรงเลยนะไม่ได้ผ่านไมค์ผ่านอะไรนะลูกค้าก็ลองฟังดูแล้วกันว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงคือจริงๆตัวเนี้ยตัวนี้มันเป็นหน้าไม้ Topsolid ด้วยเป็นหน้าไม้แท้คือคุณภาพเสียงของ Morris มันดีอยู่แล้วยิ่งเราเป็นยิ่งยิ่งมันเป็นพวก Topsolid ด้วยอ่ะเสียงมันก็จะอ้วนแล้วก็แน่นนะครับผมอันนี้แค่ใช้สายเบอร์สิบเองนะสายชุดละหกสิบบาทเองนะครับผม ลูกค้าก็ถ้าอยากจริงๆมันดีอยู่แล้วไม่ไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนสายหรอกผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วถ้าเกิดว่าอยากได้แบบสายดีๆลูกค้าก็ให้ซื้อพวก Elixir D'Addario ถ้ามีงบหน่อยก็หาพวกสาย เคลือบสนิมใช้ดีๆเลยนะครับผมแต่นี่ผมจะใช้เป็นสาย standard ที่ร้านให้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราฟังเสียงกันดูเสียงดีมากเลยเอาไว้เล่นในวงเล่าได้เลยนะคุ้มเลยตัวนี้คุ้มมากๆคนที่ชอบสะสมอ่ะรุ่นนี้ต้องมีนะ ให้ผมจะเล่นอะไรเมื่อกี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวลอง strum คอร์ดกันดูก่อน ว้าวแจ๋ว โอ้ยเสียงดีมากเลย ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมคอเล็กด้วยที่สำคัญที่สำคัญ Morris ผมชอบคอมันมากเลยคอมันทำออกมาค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็น่าเล่นแล้วก็จับง่ายอะไรพวกนี้นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูสภาพของกีตาร์กันเลยเล่นมือสองต้องมีริ้วรอยกันบ้างเป็นธรรมชาติของกีตาร์มือสองถ้าใครรับสภาพมือสองอาจจะมีริ้วรอยบ้างรับไปได้ลูกค้าสามารถหามือหนึ่งเล่นได้เลยนะแต่รุ่นพวกนี้มือหนึ่งไม่มีผลิตแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวไล่ดูจากหัวลูกค้าก็ดูตามนี้แหละนะครับผมอ่าผมให้ดูตามคลิปนี้แหละแล้วก็ดูภาพประกอบไปด้วย อ่าบางทีบางทีผมอาจจะคือจริงๆผมพยายามจะบอกให้ครบทุกจุดนะว่ามันมีอะไรตรงไหนตำหนิอะไรยังไงคือผมค่อนข้างที่เป็นคนที่ชัดเจนนะครับผมโอเคไล่จากอ่าพวกมุมหัวแล้วกันอ่ามันก็จะมีบ้างนะครับผมแล้วก็ลูกบิดเดิมๆของมันตอก Morris อ่ามีริ้วรอยทั่วไปแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับผมอ่ะน่าจะจุดเล็กๆตรงนี้ด้วยนะนิดเดียวนี่เนี่ยนะอ่า อ่าแล้วเห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้ตรงนี้ อ่านิดเดียวนะครับผมอาจจะมีบ้างนะครับผมแต่ก็สภาพนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยสภาพคุ้มอยู่ ถือว่าสภาพดีนะครับนี่ดูไม้หลังก่อนสวยมากนะครับผม มะฮอกกานีชัดเจนเลยนะครับสวยอาจจะมีพวก ริ้วรอยตามกาลเวลาของกีตาร์นะครับผมลูกค้าก็ดูตามคลิปไปด้วย นะครับเพราะว่ากีตาร์มันหลายสิบปีมันก็ต้องมีริ้วรอยนะครับผมอ่ะตามนี้ อุ้ยไม้มะฮอกกานีสวยมากเลยอ่ะ อ่ะตรงนี้ด้วยนะครับ โดยรวมแล้วสวยนะ สภาพดีเลย ถือว่าสภาพดีอยู่นะครับผม สายผมจะขึ้นให้เป็นสายเบอร์สิบ ทัชชิ่งต่ำเล่นง่ายนะครับผม saddle เหลือๆเลย อ่าข้างหน้า เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากัน ข้างหน้าก็จะเป็น อ่ะตามนี้เล็กน้อยนะครับผมนิดเดียว ผมก็จะบอกยังไงอ่ะอ่ะลูกค้าก็ลองดูตามนี้แหละ โดยรวมแล้วสภาพไม่น่าเกลียดครับ สภาพดี สภาพสวย อาจจะมีตรงขอบอ่ะตรงนี้ด้วยขอบเห็นไหมเอ่ยอ่าเล็กๆน้อยๆนะครับผม โอเค ประมาณนี้แหละนะครับ เสียงดีมากเลย เป็นหน้าไม้แท้ทำให้เสียงค่อนข้างที่จะอ้วนแล้วก็หนา เอาไว้ strum คอร์ดเล่นในวงเล่า <laughs> คุ้ม อุ๊ยเสียงดีมากเลย เมื่อกี้ก็นั่งเล่นอยู่นานอยู่ เอ็ม วี เจ็ดศูนย์หนึ่งอ่ะผมได้มาประมาณ สองสาม เดือนเนี่ยผมได้มาประมาณ ห้าหก ตัวแล้วมั้ง เมื่อก่อนไม่เคยได้มาเลยนะ แต่ว่าตัวนี้น่าจะซาวแน่นกว่าทุกทุกครั้งที่เคยได้มานะครับผม กีตาร์ยิ่งตัวไหนที่ใช้งานเยอะๆ ตัวนั้นเสียงยิ่งดี ต่อให้เป็นรุ่นเดียวกันปีเดียวกันที่ผลิตยี่ห้อเดียวกันนะ เสียงจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับคนใช้งานด้วยนะครับผมโอเค ตัวนี้ราคา เอ่อ เท่าไหร่ดีอะ ตัวนี้เอาไป หกพันแปดร้อย แล้วกันนะครับผม ต่อได้ คือจริงๆตัวเนี้ย กีตาร์พวกเนี้ย ราคาขึ้นอยู่กับสภาพของกีตาร์นั้นๆด้วยนะครับผม อ่า ตัวนี้มันอาจจะมีริ้วรอยบ้าง ก็เลยลดให้ไป ห้าพันแปดร้อย เอ้ย ไม่ใช่ หกพันแปดร้อย นะครับผม เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมปิดไปประมาณตัวรุ่นพวกนี้อยู่ที่เจ็ดกว่าอยู่แล้ว เขาเล่นอยู่ที่ เจ็ดแปดพัน อยู่แล้วนะครับผม แต่อันเนี้ยพิเศษไปเลย เหลือ หกพันแปดร้อย นะครับผม ท่านใดพร้อมปิดก็ปิดได้เลยนะ อ่า สนใจก็ทักแชทส่วนตัวได้เลย แอดไลน์ก็ได้นะครับผม ค่าส่งแบบโอนเต็ม หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ปลายทางอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เหมือนเดิม กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำเหมือนเดิมครับผม ห้าร้อย บาท ส่วนที่เหลือจ่ายปลายทาง ท่านใดไม่พร้อมมัดจำ ไม่พร้อมโอน ลูกค้าสามารถปล่อยผ่านได้เลยให้สำหรับคนที่เขาพร้อมนะครับผม โอเค อ่า ถ้า อ่า ร้านอยู่นนทบุรีซอยท่าอิฐสิบแปดนะ เป็นหมู่บ้านนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครจะเข้ามารบกวนโทรเช็คสินค้าอีกทีหนึ่ง ไม่อยากให้เหมือนลูกค้าเมื่อกลางวันนะครับผม มาไกลเลย มาถึงแล้วไอตัว สามร้อย ดี หัวทองนั่นแหละ คือตอนแรกให้เขามัดจำ แต่เขาไม่มัดจำจะไปดูของเอง คือผมไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาหรือเปล่า คุยกับผมตั้งแต่เช้า แล้วก็ <laughs> บ่ายอะไรก็ไม่เห็นเลย ผมให้สำหรับคนที่เขามาก่อนได้ก่อนนะครับผม ถ้าวางมัดจำผมจะล็อกสินค้าไว้ให้นะครับ ผมขายของไม่ซับซ้อน เอาง่ายๆตามที่ผมแจ้งไปเลย โอเค ฝากด้วยนะ เออ ลืมบอกไปว่ารุ่นนี้ส่งผลิตที่เยอรมัน เอ้ย ผลิตที่ญี่ปุ่นแล้วก็ส่งขายออกนอกเยเอ่อออกเอ่อส่งขายที่เยอรมันนะครับผมหลายท่านที่ชอบสะสมตัวนี้ก็ไม่ควรพลาดนะโอเคฝากด้วยนะครับผม MV เจ็ดศูนย์หนึ่ง คลิปนี้ยาวไปหน่อยเมื่อกี้ <laughs> มัวแต่เล่นเพลินเพลินไปหน่อยนะครับผมโอเคฝากด้วยนะครับ